ใครครับผม
สวัสดีครับ น้องปุณรีวิว
ไม่รู้แกเลย
ไข่ไดโนเสาร์นะครับ ลองดูซิเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะ
ไม่รู้อ่ะเอาไปช่วยอะไรเปล่า
ว้าวโหข้างในมีอะไรอ่ะ
ก็ถามว่ามีใครบ้างเขาก็ ป้าเขาก็บอกว่า
ไหนดูโชว์หน่อยดิมีอะไรอ่ะ
มีผมมีพี่เอ็ม แล้วก็มีว่าติจะไปด้วยนะ
มีอะไรลูก
เขาบอกเออเดี๋ยวจะหาคนมาช่วยเขาบอก
ไหนดูดิ เฮ้ย อันนี้มันเป็นแบบว่าสล็อตนี่นะ
มีไข่ด้วยเห็นไหม
อันนี้เล่นยังไงเล่นให้แม่ดูหน่อย อ่า ไหนฟันนี่ <laughs> ไหนดูกันไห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 นให้แม่ดูหน่อย อ๋อ มันเป็นสล็อตแบบนี้
นุ้ยผัดฉ่า ใช่ปะ
เออไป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 เอาต้องมีสตรอเบอรี่ เย้ แม่ทายถูกด้วย มีสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ผัดฉ่าเลย
อะไรอะครับ
แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นขนมนะ อันนี้น่าจะเป็นขนมนะ
เฮ้ยจะกินเลย
กินไหม
นี่แกงปลาตับเนี่ยนะ
โอ้ยได้เงิน
ได้เงินเลยเหรอ โอ้โหย